ค่ะคุณหญิงแม่มดออนไลน์นะคะวันนี้นะคะพี่ปานะคะที่เปิดร้านอยู่แถวไหนนะคะตลาดปทุมค่ะตลาดปทุมวันนี้พี่ปามารับกาแฟ12ลังค่ะ,คะนี่ ไปเพื่อหมดเนาะไปเพื่อหมดค่ะตลาดประทุมแถวไหนถ้าใครอยากได้กาแฟไม่มดติดต่อแถวไหนคะที่ตลาดประทุมเลยค่ะเบอร์โทรค่ะ0 8 2 1 4 6 4 4 9 5ค่ะอ่านะคะติดต่อพี่ปลาได้เลยนะคะและใครอยากได้เคล็ดลับดีๆขายยังไงขายดีขายปังมายกที12ลังแบบนี้ไปเพื่อหมดทุกครั้งมากี่มาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอขายใช่ค่ะใช่เคล็ดลับบอกเคล็ดลับหน่อยเคล็ดลับคือปากเปิดตลาดเปิดค่ะเออปากเปิดตลาดเปิดปากเปิดธุรกิจเปิดนะคะแล้วแล้วก็อะไรนั้นลูกค้าติด ธุรกิจโตลูกค้าติดไหมคะกาแฟเราติดค่ะติดค่ะกาแฟแม่มดกินแล้วสุขภาพดีสุขภาพดีค่ะค่ะสุขภาพดีบอกต่อนะคะปากเปิดธุรกิจเปิดนะคะธุรกิจลูกลูกค้าติดธุรกิจโตติดต่อพี่ปลาประทุมธานีได้เลยค่ะโตเลยค่ะนี่กําลังขนของนะคะไปเรนสค่ะหุโรด้วยนะโอ้ยุโรปด้วยนะคะโอ้โหขยันแข่งมากเลยค่ะทุกกลางนะคะมีเจ้าของเลยนะคะ ใครอยากเปียนแบบเปียนได้นะคะสิบสองลังค่ะสิบสองลังค่ะครูพี่ปานะคะสิบสองลังนี้หมดแล้วใช่ไหมคะพี่ปามีเจ้าของแล้วนะคะส่งไปประเทศฝรั่งเศสฝรั่งเศสค่ะรอนะคะรอนะคะโอ้โหเกลี้ยงนะคะเกลี้ยงเลยสิบสองลังค่ะยอดมากๆค่ะได้เลยนะคะ